ในเมืองไทยเฮามื้อนี้ บ่มีพรรคการเมืองใดครับพี่น้องครับ ที่สิสามารถล้มอำนาจสามปอได้นอกจากพรรคเพื่อไทย เป็นหยังจึงต้องล้มอำนาจสามปอ เพราะอำนาจสามปอครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นอำนาจที่ยังคงครอบคลุมอยู่แทบทุกหย่อมหญ้าในประเทศนี้ แล้วถ้าหากว่าอำนาจสามปอเข้ามาแล้ว เฮ็ดให้ประเทศชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดให้พี่น้องประชาชนเฮามีความสุข เฮาบ่ว่าพี่น้องครับ ยากอยู่จักปีก็ยากอยู่ไปโลด คันอยู่แล้วพี่น้องประชาชนมีเงินเต็มกระเป๋าแม่นบ่ครับ เฮายอมให้อยู่ต่อ แต่ณมื้อนี้ พี่น้องประชาชนเฮา บ่สามารถยอมให้สามปอครองอำนาจอยู่ต่อไปได้ เพราะสามปอนะครับ สิ่งที่เป็นผลงานหลักๆที่เราเห็นอยู่ คืออย่างครับพี่น้องครับ คือการกู้หนี้ยืมสินจากต่างประเทศ กู้มาให้หยัง กู้มาจัดงบประมาณ ซึ่งเป็นงบประมาณที่ มันบ่เหมาะสมกับสภาวะการปัจจุบัน ก็คือจัดงบประมาณมาซื้ออาวุธ มาซื้อรถถัง มาซื้อเรือดำน้ำ ซึ่งพี่น้องก็เห็นแล้วว่า เรือดำน้ำที่ซื้อมานั่น ซื้อมาแล้วมันดำบ่ได้ เพราะมันบ่มีเครื่องยนต์ แต่เขาเห็นเจตนารมณ์ว่า เหตุผลที่ซื้อเพราะอย่างพี่น้องครับ เพราะอาจสิไปมีผลประโยชน์ร่วม กับการซื้อ อาวุธต่างๆเหล่านี้